ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
พี่น้อง
พอ
กำลังสิไปรับบักหยอง ไปรับหมาหน่อยก่อน สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้อง ไปรับหลานก่อน รับหยองก่อน เขาเจ้าถามข่อยว่า แอนฟิลคือลูกครึ่งแท้เป็นลูกครึ่งทั้งไหน ลูกครึ่งใส่ไอ้ ครึ่งลาว
ครึ่ง ลาวกับ
ลาวลาวลาวแท้ๆเลยแหละ
ลู
เขาเอาคือ
กครึ่งลาว
ไปทางไหนก็มีแต่คนถ่วงว่าเอ้า แอนฟิลซะมาคือแบบไต้หวัน จีนเกาหลี คือสอดหลายทางแท้
บ่แม่นลูกลาวเลยครับ
เขาเบิ่งย้อนบักหยองมันผมหยองหั่นล่ะ ไปฮอดโรงเรียนนะพี่น้อง ฮอดโรงเรียนหยองแล้ว ไปรับหยองมารับหยองฮอดแล้ว อ๋อกำลังแล่นเล่นเลยเนี่ยมื้อนี้วันศุกร์
มา ไปแล้วไปแล้ว
แอนฟิลค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอนฟิลค่ะ
อ้าวจำได้แอนฟิล
ครูกำลังไปเอิ้นเอา ครูกำลังไปเอิ้นเอา ตัวเองรับหารับหลาน เด็กน้อยกำลังแล่นออกมาเล่นพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์ใส่ชุดไทย <laughs> มาแล้วแอนฟิลมาแล้ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับลุงก่อน
สวัสดีครับก่อน
นี่ทำไมทำตาอย่างนั้นนะ
สวัสดีครับก่อนส
สวัสดีครับ
วัสดีครับเร็ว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 สวัสดีครับก่อน
นี่ไงลุงให้สวัสดีครับเร็ว สวัสดีคร
สวัสดีสวยสัวัสดีสวยสวัสดีสวย
บ สวัสดีครับ ฝากแอนฟิลด้วยนะครับ
อันเดียวนัวตับ
แอนฟิลเพิ่งออกมาจากโรงเรียนครับ
อันนี้เพิ่งกัดต้องเรียน ครับ
ลุงมารับครับ
มารัก อ๋อ
ลุงมารับ นี่ไงลุง ลุงใจดีไหมครับ
ซอยอนามัยงามเจริญอีก
ลุงใจดีไหม
ใจ
ลุงใจดี ลุงดูแลแอนฟิล
เอ็น
ลุงดิ้นรนหาตังค์ซื้อนมให้แอนฟิลอยู่
ลุง เจียว
ลุงเอ็นดูแอนฟิลมากเลย ลุงรักแอนฟิล แอนฟิลรักลุงไหมครับ แอนฟิลรักลุงไหมเนี่ย แอนฟิลรักลุงไหม
รัก
รักลุงเหรอ ชื่นใจเลย ลุงชื่นใจนะเนี่ย ลุงหาตังค์ซื้อนมให้แอนฟิลอยู่ครับ ให้ลุงมีงานเยอะๆ บอกเร็ว บอกลุงเนี่ย แอนฟิลอยู่กับป้าครับ
อันอยู่กับป้าครับ
ฝากเมตตาป้า ฝากเมตตาแอนฟิลครับ
กับป้าเลย
ป้าช่วยแอนฟิลหาตังค์ซื้อนมให้แอนฟิล
หาตังค์นมแอนฟิล
นมด้วยครับ
นมด้วยครับ
แพมเพิร์สด้วยครับ
แพมเพิร์ส ด้วยครับ
แอนฟิลตาก็ไม่ดีครับ
แอนฟิลตาไม่ดีครับ
แอนฟิลมีปัญหาเรื่องเปลือกตาครับ เปลือกตาแอนฟิล แดงมากเลยครับ
แดงมากเลยครับ
เนี่ย แอนฟิลเป็นเด็กฝรั่งเหรอ แอนฟิลเป็นเด็กฝรั่งเหรอเนี่ย ใครก็บอกว่าแอนฟิลเป็นเด็กฝรั่งเนี่ย แอนฟิลเป็นลูกลาวครับ แอนฟิลเป็นลูกลาวครับ
แอนฟิลลูกลาวครับ
แอนฟิลอยู่กับป้าครับ พี่น้อง เพิ่งออกมาแต่โรงเรียนเนี่ย เมื่อยเบิ่งทรงน่ะเมื่อย อึแตก ท้องบ่ดีครัว ย้านท้องเสีย จักไปกินอีหยังผิดมาอีกนี่นะ ท้องเสียยามใดเบิดแต่เงินนี่นี่ ไปกับลุงวันนี้ ไปกับลุง ลุงพาไปดูงานครับ ลุงแวะมารับครับ นี่เร็ว ลุงลุงเนี่ย ฝากบอกลุงลุง ลุงลุงครับ เมตตาแอนฟิลหน่อยนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ให้แอนฟิลหน่อยนะครับ ทำอะไร ทำอะไร อ่ะ ยืน อ่ะ ยืน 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 โอเค รถใหญ่ โอ้ย <laughs> สมพ่อดอกจึงยืดคอขึ้นมาสั่น ฮู้
เดี๋ยวมาเองนะ
ฮะ ครับ เดี๋ยวมาอีกครับ ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบ เนี่ยลุงลุงครับ เนี่ยลุงลุงเนี่ย บอกลุงลุง ลุงลุงครับ ฝากแอนฟิลด้วยครับ
ฝากแอนฟิลด้วยครับ
เมตตาแอนฟิลหน่อยนะครับ
เมตตาแอนฟิลด้วยครับ
ป้าหาตังค์ซื้อนมให้ฟิลครับ
แม่แต่กินนมครับ
ซื้อนมด้วยครับ
กินนมด้วยครับ
แอนฟิลกินนมอยู่ครับ
แอนฟิลกินนม
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าครับ
จากแอนฟิลด้วยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ป้านะครับ ติดตามให้ป้าก็พอครับ ดักเลยฮะ เดี๋ยวรถใหญ่ๆยืนดีๆยืนดีๆครับยืนดีๆเดี๋ยวดูรถใหญ่ยืนดีๆยืนดีๆเป็นอะไร ปวดท้องเหรอ ปวดท้องไหม ยืนดีๆเนี่ยลุง
ปวดตรงอีหนัง
อุ้ย
ปวดท้องอีหยัง
ปวดอีหยังอุ้ย
โอ้ย
อีหยัง อีหยัง
จะอาอีกนะ
พูด ฮะ
อย่ามาอีกนะ
ครับเดี๋ยวมาอีกครับ พูดลาวหน่อยเร็วแอนฟิลเป็นลูกลาวแต่แอนฟิลพูดไทยอ่ะ เว้าลาวเป็นบ่ เว้าลาวเป็นบ่
บ่เป็น
บอกว่า
บ่เป็น <laughs> เว้าลาวได้บ่
จับลุง
เว้าลาวได้บ่
ได้อยู่ครับบอก ได้อยู่
เว้าลาวเบิ่ง
ได้ดู
ได้อยู่ได้อยู่ครับแอนฟิลเป็นลูกลาวแต่แอนฟิล
ครับ
มาเข้าโรงเรียนอยู่ไทยเว้าเบิ่ง ลุงแอนฟิลมาเข้าโรงเรียนอยู่ไทยเว้าเบิ่ง เว้าเบิ่ง แอนฟิลมาเข้าโรงเรียนอยู่บ้านลุงเว้าเบิ่ง เว้าดู รถติดแฮงหลาย เว้าดู รถติดแฮงหลายครับ บอกลุงไว้บอกตาตานี่ตาตาเบิ่งแอนฟิลอยู่นี่
หนูกิน
แฮงหลาย
หน่อยด้วย
รถติดแฮงหลายครับลุงนี่ลุงเมตตาแอนฟิลอยู่นี่เบิ่งลุงในโทรศัพท์นี่ เนี่ยลุงในกล่องเนี่ย
อุ้ยลุงไป
นี่ลุงอยู่ในกล้องเนี่ยลุงเมตตาแอนฟิลเนี่ยอู้รถใหญ่
โอ้ยสวย
รถจวยป๊าดรถจวย มักแฮงแฮงพี่น้องเห็นรถโม่ปูนรถขยะอย่างสิมากคัก รถอีหยังพี่เอบิ๊กไบค์บ่
แม่น
อีหยังสูบพี่เอเบานะ
บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์
ลุงกินอะไรอ่ะ
ยุงกินน้ำ ไม่เอาไม่เอาพี่เอท้องเสียอยู่อีหยังนะซีอีหยังของเจ้าเว้านะสูบนะ
สี่สูบ
มากรถสี่สูบพี่น้องเสียงดังๆนั่นอุ้ยเห็นยามในนี่แล่นตาตีมักคัก รถธรรมดาบ่ท่วงเดียวนี้รถโม่ปูนนี่ก็มักคัก แล้วก็รถตำรวจมักรถตำรวจ
รถตำรวจ
ชอบเหรอ
เนี่ยรถตำรวจ
ไม่ใช่อันนี้รถเก๋ง ชอบเหรอ
ชอบ
ชอบมากเหรอครับ
อันนี้รถเก๋ง
รถเก๋งครับ
รถเก๋งครับ
ครับ
รถตำรวจตรงไหน
รถตำรวจอยู่ไหน เดี๋ยวรถตำรวจมานะเดี๋ยวถามลุงนะ ลุงครับอยากดูรถตำรวจครับ
รถตำรวจครับ
โตขึ้นจะเป็นอะไรครับ
โตขึ้นไกลครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ แอนฟิลโตขึ้นอยากเป็นอะไร เนี่ยทำไม่ได้นะ
เบิ่งรถสวยดูรถสวยไหมนู่นนู่น
นี่รถสวยนี่เห็นไหม
นั่น
เห็นไหม
นั่น
เห็นไหม
อ๋อ รถสวย
อ๋อ รถสวย
โอ้รถจวยมักแห้งรถจวยนี่พี่น้อง เหมือนจะไม่สบายนะเนี่ย เหมือนเขาไม่มีแรงเลยเนี่ย เหมือนแบบฝืนน่ะ เหมือนฟิลฝืนน่ะ กินนมผิด
เราจะนู่นนะ
อะไรนะครับ
เราดูแต่นู่นนะ
รถใหญ่เหรอ
เราดูแต่นู่นนะ
อะไรนะครับ
อะไรครับ
พาไปเบิ่งงานนำมื้อนี้พี่น้อง มาหับ ไปแล้วไปบอกลุงลุงป้าป้าแล้วปะไปแล้วลุงลุงครับ
ไปเลย
ไม่บอกลุงลุงก่อนเนี่ยอ่ะลุงลุงพาหลานพูดหน่อยเร็วลุงลุงครับตาตาครับ
ลุงครับพูดเลยพูดเลยลูก
เนี่ยไงไป
พูดดิ
ก็
นี่ไงเออไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้วไปลุงลุงครับแอนฟิลเป็นลูกลาวครับแอนฟิลไม่ใช่ลูกครึ่งครับแอนฟิลผมหยองแอนฟิลได้ผมมาจากใครก็ไม่รู้ แต่หน้าตาแอนฟิลใครๆก็บอกว่าเป็นลูกครึ่งแอนฟิลเป็นลูกลาวแอนฟิลไม่ใช่ลูกครึ่งครับไปละ bye bye ครับลุงลุงครับ ไปฝากเมตตาแอนฟิลหน่อยนะครับ นี่เร็วคุยกับลุงลุงก่อนไป สวัสดีครับลุงลุงก่อน สวัสดีครับลุงลุงก่อน ลุงลุงครับ สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับลุงลุงโอเค สวัสดีครับลุงลุงก่อน สวัสดีครับ บอกลุงลุงไง สวัสดีครับ เดี๋ยวแอนฟิวจะไปกับป้าใหม่ฝากเมตตาแอนฟิวหน่อยนะครับ ไปกับลุงใหม่นะแอนฟิวไปดูงานกับลุงก่อนไป bye bye ก่อน bye bye ให้ป้าก่อน bye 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 ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณอีหลีขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวว่าอันเทื่อหน้ายังมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออุ้ยไปไป
เลี้ยวซ้าย